ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ตอนเวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงของวันที่ 13 นะครับ ตัวเกมได้ทำการประกาศอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะอัปเดตในวันที่ 14 ตอนเที่ยงนั่นเองนะครับ 14 มกราคมตอนเที่ยงเนาะ เป็นอัปเดตหน้านี่คืออัปเดตเปลี่ยน patch เลยนะครับ ก็น่าจะเป็น patch 9ไปเลย แล้วก็เป็นอัปเดตของ Chainsaw Man นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่เปิดหน้า sneak ของเจ้า Discord ทางเกมให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็เขาได้ปล่อยเป็นวันที่ประกาศอัปเดตนะฮะ แล้วก็เป็น teaser เรียก sneak peek สิ ไม่ใช่ teaser นะครับ ว่าเป็นอัปเดตจาก Chainsaw Man แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่เราดูกันเลยนะครับว่ามันมีผลโหวตมากที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็นี่นะครับ เป็นหน้า Discord ของ Sneak Peek ของเจ้า Anime Adventure นะฮะ ในแบบ Anime Adventure เนาะ Sneak Peek ของเขาเป็นเดนจิเนาะ นี่เลยนะครับ นี่ ก็ภาพอาจจะแตกๆ ไม่หน่อยเลย แต่แตกเยอะนะครับ นี่เห็นไหม จะเป็นในร่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นขั้นที่อัปเกรดแล้วเปลี่ยนร่างเนาะ อ่ะ ร่างแรกก็น่าจะเป็นร่างปกตินะครับ แล้วก็นี่นะครับเขาได้ประกาศแล้วนะครับว่าอัปเดตนี่เลย อัปเดต9นะฮะ will release tomorrow นั่นเองนะครับ แล้วก็shutdown นะครับตอนเที่ยงนั่นเองเขาน่าจะเปิดช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ Christmas event ยังไม่จบนะครับนี่แล้วเขาบอกไว้แล้วเนาะ แล้วก็เจ้าคาราโกะทาวนะครับคาราโกระแต่พี่ชอบเรียกว่าคาราโกะนะครับโทษที ก็เหมือนจะโดนออกเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่เลยเห็นไหม นี่เลยนะครับ ก็แสดงว่าคืนนี้มีโอกาสสุดท้ายจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้นะครับ ก็ใครที่ยังหาปู่ไม่ได้ยังหา relic ไม่ได้ก็แนะนำให้หากันเนาะสำหรับเรื่องของ relic เกี่ยวกับไฟนะครับ นี่เขาบอกว่านี่เลยก็โดนออกด้วยนะครับ rotate out เนาะ ก็อย่าลืมหากันนะสำหรับเรื่องของดาบไฟของปู่ยามะเนาะอ่ะก็ถามว่าหายังไงนะครับ มันจะอยู่ในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่พวก relic พวกนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะ trade ได้นะครับ น่าจะเป็น relic แรกที่ trade ได้เพราะว่าส่วนตัวพี่มองว่ามันน่าจะ trade ได้ เนื่องจากว่าดันมันหายนั่นเองนะครับ ส่วนมากอันไหนที่เป็น limited หรือว่าดันที่แบบหายไปเนี่ยแล้วมันจะไม่ย้อนกลับคืนมา แสดงว่าของสิ่งนั้นจะ trade ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็งินตอนนี้น่าจะยังหาได้อยู่นะครับ ถ้ามันยังเข้าตู้อยู่นะ สำหรับงินก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่เลย ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าในร่าง shiny ก็จะเป็นร่างจิ้งจอกนะครับ ถามว่าตัวอะไรยังอยู่บ้างนะครับ ในอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในตัวของเจ้าเวเทอร์นะครับเวเทอร์น่าจะยังอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะเอาออกนั่นเองนะครับ ถ้าอันไหนที่เขายังบอกว่าไม่ได้เอาออกเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้เอาออกนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่อัปเดต 9 ก็ได้นะครับอ่ะก็เผื่อใครฟังถึงตอนนี้เนาะส่วนตัวพี่คิดว่าอาจจะเป็นภาคเสริมเข้ามา เนื่องจากว่า เวเทอร์ยังไม่ถูกเอาออกนั่นเองนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันยังคงอยู่เนาะพี่ก็ยังเดาๆว่าอาจจะยังอยู่ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูเนาะสำหรับอัปเดตพวกนี้นะครับอ่ะถ้าเป็นอัปเดตที่เป็น patch ใหม่เนี่ยส่วนตัวพี่คิดว่าตัวบางตัวก็ควรที่จะถูกเอาออกแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนบางตัวก็อาจจะเทรดได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยพวกนี้ตัวที่น่าจะเทรดได้ก็จะมีแค่ 2 ตัวก็คือเป็นปู่กับเจ้างินนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่เหลือน่าจะยังเทรดไม่ได้ หรือไม่พวกนี้ตัวในคริสต์มาสเนี่ยก็อาจจะเทรดได้แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะสำหรับอัปเดตหน้านะครับ แล้วก็วิธีการหาปู่อ่ะพวกดาบปู่แล้วก็ตัวปู่เองนะครับ เป็นปู่ยามะ ปู่ยามะในร่างนี้นะฮะนี่ตัวนี้เลย 2 ตัวนี้นะครับ สำหรับ 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เป็น meta ไฟนะ เป็นกายภาพไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น meta Infinity Board unique ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้ามี unique นะนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ วิธีการหาของมันเนี่ยก็คือการที่เราจำเป็นต้องไปลง Legend Stage Act 6 ของ Beat นั่นเองนะครับนี่ก็เจ้าคารากุระทาวตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เราก็จะได้เป็นกุญแจไฟมานั่นเองนะครับ เวลาเราได้กุญแจไฟมามันจะอยู่ในช่องเก็บของแบบนี้แหละ แต่มันจะเป็นรูปกุญแจแบบนี้แต่จะเป็นกุญแจตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ปุ๊บ อ่ะนี่เลยกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยอ่ะก็จะใช้1กุญแจในการลงนะครับ ถ้าเราลงไม่ผ่านจะไม่เสียกุญแจ แต่ถ้าเราลงผ่านแล้วจะเสียกุญแจนั่นเอง สิ่งที่เราจะได้จากด่านนะครับ มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ จะมี 2 อย่างที่มีแค่โอกาส drop ไม่ใช่ drop 100%แต่สิ่งที่ drop 100%ก็คือเจ้า Soul Orb ตัวนี้นั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่ Soul Orb สิเว ที่เวทโซนะฮะเออช่างมันตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือการนำไป sacrifice หรือว่าเหมือนสังเวยให้กับไอเซนนะครับก็เป็นการเพิ่มตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นการฟิวเนาะเอ้ยไม่ใช่ฟิวสิ เป็นการ awake นะครับเออนี่กด awaken ตัวนี้นี่ก็จะมีเป็นมันจะมี sacrifice unit กับให้กับวิญญาณนะครับนี่พอเรากดปุ๊บเราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์การ evo ตัวละครมานั่นเองนะครับไอเซน1ตัวจะใช้เปอร์เซ็นต์การ evo ทั้งหมด200%นะครับนี่เลยเห็นไหมนี่เลย1ตัวจะใช้ 200%สมมุติว่าใครมีไอเซนแล้วอยากได้แบบตัวที่ไม่ใช่ unique นะครับก็ต้องทำเพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่เลยนะครับแล้วก็เอามันไปคิวเนาะนี่นะครับคิวในด่านไหนก็ได้นะครับจะไม่เหมือน puchi นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนอกเรื่องกันไปนะครับสำหรับของอีโวปู่นะครับของอีโวปู่จะอยู่ในการ craft ของทางด้านของ EVO ตัวนี้นะครับของ EVO ไม่หายแน่นอนนะครับของ EVO ทุกตัวละครจะไม่หายจากการที่ craft ได้นะครับนี่จากการที่ craft ได้คืออะไรวะมันจะ craft ได้เรื่อยๆนะครับจะไม่หายเนาะแล้วก็ตัวพวกนี้ที่ยังอยู่ก็จะเป็นตัว limited จาก patch โจโจ้เลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเอาแค่งินกับปู่ออกนั่นเองนะครับดันปู่จะเอาออกแสดงว่าปู่ก็จะเทรดได้เลยนะครับตามที่พี่คิดนะครับตามที่คิดเองนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเทรดได้ไหมนะครับหรือว่าต้องรอเนาะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของ หัวใจที่ craft ของ Evo ยังหาได้เรื่อยๆหาได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวพี่จำชื่อ staff หรือเปล่านะฮะ ไม่เหมือนจะไม่ใช่ มันจะเป็นคาถานะครับคาถาของปู่นะครับพี่ไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรนะมันจะใช้เป็นหัวใจในด่านของ Legend Stage เนี่ยในการ craft นั่นเองนะครับของ craft ตัวนี้จะไม่หายแน่นอนนะครับแล้วก็ของอีวงยินก็ไม่หายเหมือนกันเนาะสำหรับของอีวงยินของอีวงยินมันจะเป็นหัวใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันใช้เป็นหัวใจในการ craft แทนไปเลยนะครับเป็นการอีโวแทนไปเลย นี่หัวใจเป็นคาถาตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของอีโวปู่เนาะปู่น่าจะ trade ได้ในพรุ่งนี้ยินก็น่าจะ trade ได้นะครับตัวอื่นก็ยังไม่มั่นใจสำหรับตัวในคริสต์มาสก็อาจจะมีโอกาสที่ trade ได้กับทั้งมีโอกาสที่ trade ได้แล้วก็ไม่มีโอกาสที่ trade ได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสที่จะ trade ไม่ได้สิไม่มีโอกาสที่จะ trade ได้คืออะไรวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับอัปเดตจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็อาจจะมีตัวพิเศษเข้ามาก็ได้นะครับตัวรับก็อาจจะเป็นมาคิมะหรือเปล่าหรือว่าตัวอะไรตัวอื่นก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ดูเรื่อง Chainsaw Man เท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะภายในข้อมูลที่น้อยนิดด้วยนะครับก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับประกาศตอนเที่ยงนั่นเองนะครับอัปเดตตอนเที่ยงเนาะก็จะปิดช่วงเที่ยงแล้วก็ถึงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็อาจจะเปิดแต่ถ้าอัปเดตมีอะไรผิดพลาดเขาก็จะอัพเพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเค้กก็จะยังไม่หายนะครับเค้กคันตัวนี้น่าจะอยู่กับเราจนถึงสิ้นเดือนเนาะไม่ก็พรุ่งนี้อาจจะมีเวลาบอกนะครับว่าเหลือกี่วันประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่เติมก็แนะนำให้เติมนะครับของโคตรคุ้มนะครับเราจะได้ทั้งหมด50 roll นะครับ50 reroll token ในการเอาไปรี part นั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหมือนพี่จะใส่ดีโอแล้วคนมาเต็มเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากพี่ก็คงมาบ่นๆหรือว่ามาพูดอะไรพวกนี้ให้ฟังนะครับรอดูกันได้เลยนะครับพี่น่าจะขึ้น stream พรุ่งนี้เหมือนกันเนาะไม่ก็คืนนี้อาจจะมาเล่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากไต่หอสักนิดนึง ก็เผื่ออาจจะลด rank จาก Master ได้นะครับแล้วก็ขอพูดถึงหออีกนิดนึงนะครับก่อนจบเนาะสำหรับเรื่องหอเนี่ยแนะนำให้ไต่นะครับพรุ่งนี้น่าจะยังไม่รีหอ ส่วนตัวพี่เลยคิดว่ามันยังไม่ใช่ patch 9เนาะอันนี้เผื่อใครถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงคิดว่ายังไม่ใช่ patch 9นะครับเพราะปกติเนี่ย patch หนึ่งเนี่ยมันจะรีหอครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ พี่ขอพูดถึง rank ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับ rank หอตัวนี้นี่ที่ตรงเป็น title ตัวนี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของ Star Element ที่เราได้กับตัว unit ที่เราจะได้นั่นเองนะครับใครที่ขึ้น rank Master ขึ้นมาเราจะได้เป็น unit shiny จากเจ้าDimension Star ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่มันก็จะได้เป็นของเรามันจะได้แยกมาเลยนะเดี๋ยวว่านี่ตัวนี้นะครับตัวนี้จากตัวปกติเราจะได้เป็นตัว shiny มาเลยนะครับก็เผื่อใครไม่รู้ก็คือของพี่จะได้เป็น Emilia shiny มาใน patch ที่แล้วนั่นเองนะครับนี่โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องหอพี่ก็เลยมองว่าใครอยากไต่หอก็รีบไต่นะครับให้ไต่ให้มันถึง rank สูงๆเพราะว่า ยิ่ง rank สูงๆเนี่ยเราจะได้เป็น Star Remnant ด้วยนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าจำเป็นต้อง Master แล้วก็พอนะครับก็ไปต่อก็ได้เนาะ rank จะมีสูงสุดคือ Grand Master จะได้ Star Remnant ทั้งหมด55อันนะครับแล้วก็ rank Master จะได้ทั้งหมด44อันนั่นเอง45อันนะฮะประมาณนี้ส่วน rank Master ขั้นต่ำอยู่ที่ 320นะครับจากที่พี่ลองแล้วไม่ก็319ก็ขึ้นแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าแนะนำให้ไต่สักเอาเท่าที่เราไหวเลยนะครับถ้าไม่ไหวแล้วก็พอนะครับแต่ถ้าใครขึ้น340ได้แล้วก็พอได้แล้วนะครับเพราะว่าบอทมัน350เลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะใครที่สงสัยอะไรกับแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่จะพยายามมาตอบในคลิปให้ไม่ก็ไปตอบในคอมเมนต์เนาะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ